แพลตฟอร์มคืออะไร แล้วมันจะมาเปลี่ยนโลกยังไง พี่อาร์ตแอบบอกนะ มันเป็นสิ่งที่มาทำลายธุรกิจ ไม่ได้ทำลายดิ มันทำให้ธุรกิจหลาย ๆ ธุรกิจนะที่ยังไม่ได้ปรับตัว พังพินาศ แล้วมีคนตกงานจำนวนมาก ถ้ายังไม่รู้ แต่คลิปนี้มีคำตอบ แต่ก่อนอื่นหมุนโทรศัพท์เป็นแนวตั้ง จิ้มปุ่มติดตาม แล้วไปดูกันเลย สวัสดีครับ ผู้จาภาษาอาร์ตครับ แพลตฟอร์มหรือตัวการเรียกตัวการว่าที่มาพัฒนาโลก แต่อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะมาทำให้ธุรกิจบางธุรกิจที่ปรับตัวไม่ทันหรือยังไม่รู้เรื่องราวพวกนี้นะครับ พังพินาศหรือว่าขาดทุนจนต้องปิดกิจการไปทำให้เกิดภาวะคนตกงานจำนวนมาก หรือน้องๆนักศึกษานะครับ ที่ยังไม่รู้ว่าจะลงเรียนสายไหนดีนะครับ คือมันต้องรู้เรื่องพวกนี้เว้ย เพราะว่าบางอาชีพมันถูก disrupt หรือมันจะหายไปจากโลกนี้แล้ว จากการมาของแพลตฟอร์ม หรือ Digital Disruption ในคลิปนี้นะครับพี่อาร์ตจะมี guest เป็นยูทูบเบอร์หน้าใหม่สายไอทีนี่จะมาเล่าให้พวกเราฟังว่าแพลตฟอร์มมันต่างกับ Innovation ยังไง Innovation คืออะไร คือเทคโนโลยีที่หลาย ๆ องค์กรพยายามจะลงทุนไปกับมันเว้ย แต่ลงทุนได้ไม่เท่าไหร่ แพลตฟอร์มมันเกิดขึ้นมา แล้วมันต่างกันยังไง แล้วมัน disrupt กันยังไง แล้วมันทำให้ธุรกิจปิดตัวไปได้ยังไง อยากรู้แล้วใช่ไหมเดี๋ยวไปดูพี่ล็อกเก็ตแกเล่าให้ฟังดีกว่า คลิปนี้ล็อกเก็ตจะเล่าให้ฟังว่า Innovation กับ Digital Disruption ต่างกันยังไง สวัสดีครับล็อกเก็ต IT เอง Innovation คือเทคโนโลยีที่ถูกนำมาเพื่อลดกระบวนการ เพื่อประหยัดต้นทุน เพื่อทำการตลาด และเพื่อทำให้ชีวิตการทำงานง่ายขึ้น โดยส่วนมากพัฒนาจากกระบวนการเดิมที่มีอยู่แล้ว เพิ่มเติมคือเอาเทคโนโลยีมาใช้แทนคนงอล็อกเก็ตยกตัวอย่างแบบนี้ละกัน เปรมชัย เจ้าของบริษัทอสังหาริมทรัพย์แห่งหนึ่ง ธุรกิจหลักของเขาคือ ขายและปล่อยเช่าบ้านมือสอง ทั้งของเปรมชัยเอง และรับฝากขายเช่าจากผู้ที่สนใจ เปรมชัยลงทุนจ้างพัฒนาเว็บไซต์และโมบายแอปพลิเคชัน เพื่อให้พนักงานบันทึกลงขายและปล่อยเช่าอสังหาของเปรมชัยเอง และของคนที่มาฝากขาย เพื่อให้ลูกค้า หรือผู้ที่สนใจสามารถค้นหาอสังหาตามความต้องการได้ง่ายๆ โดยยังใช้เซลล์เพื่อติดต่อกับลูกค้า และผู้ฝากขายโดยตรงผ่าน LINE Application และอีเมล สรุปคือเปรมชัยใช้ Innovation ระบบ Matching ของเว็บไซต์ Line และอีเมล เพื่อลดกระบวนการและลดงบประมาณในบริษัททำให้ธุรกิจเปรมชัยเติบโตแบบเส้นตรง แล้ว Digital Disruption ต่างกันยังไง Digital Disruption คือการพัฒนาเทคโนโลยีจากเทคโนโลยีที่มีอยู่แล้ว จนออกมาเป็นแพลตฟอร์มของธุรกิจเพื่อเป้าหมาย 2 อย่าง คือขายได้ไม่จำกัด และขยายได้ไม่จำกัด ล็อกเก็ตยกตัวอย่างแบบนี้ละกัน เปรมชัยเจ้าของบริษัทอสังหาคนเดิม ลงทุนจ้างพัฒนาเว็บไซต์และ mobile application เพื่อให้ผู้ที่สนใจฝากขาย ฝากเช่าอสังหา สมัครสมาชิกและลงฝากขาย ฝากเช่าอสังหาของตัวเองได้ และประชาสัมพันธ์ให้นักลงทุนหรือผู้ที่สนใจอสังหาริมทรัพย์มือสอง มาลงทุนซื้อสินค้า ยืนยันตัวตนออนไลน์ และกู้ธนาคารผ่านแพลตฟอร์มของเปรมชัยได้เลย สรุปคือ บริษัทของเปรมชัยมีแพลตฟอร์มเป็นตัวกลาง โดยมีรายได้เป็นค่านายหน้าเหมือนเดิม สินค้าในแพลตฟอร์มมีมากขึ้น หลากหลายขึ้น และไม่มีวันหมด แต่ไม่ต้องจ้างคนมานั่งบันทึกข้อมูลเหมือนเดิม เปรมชัยสามารถขายได้ และขยายขนาดได้ โดยไม่ต้องลงทุนเพิ่ม ไม่ต้องมีสาขาทำให้ธุรกิจของเปรมชัยเติบโตแบบเส้นโค้ง หรือ exponential step รูปแบบเดียวกับธุรกิจเช่าหนังออนไลน์ของ Netflix สรุปข้อแตกต่างระหว่าง Innovation กับ Digital Disruption คือช่องว่างของกราฟการเจริญเติบโตของธุรกิจ จากเติบโตแบบเส้นตรง โดยต้องอาศัยระยะเวลา และเติบโตแบบเส้นโค้ง จากการทำลายข้อจำกัดทำให้ขายและขยายได้ไม่รู้จบ ธุรกิจที่นำ Innovation มาใช้ จะถูกแทนที่ด้วยธุรกิจที่พัฒนาแพลตฟอร์มจากแนวคิด Digital Disruption แบบโกดักถูก disrupt โดยกล้องดิจิตอลและกล้องดิจิตอลถูก disrupt โดยสมาร์ทโฟนในกระเป๋าของพวกเรานั่นเอง เป็นไงบ้างครับพี่ล็อกเก็ตสุดยอดไหมเดี๋ยวพี่อาร์ตขอย่อยเพิ่มจากพี่ล็อกเก็ตอีกนิดนึงเนาะเพราะว่าทุกอย่างมันถูกอัดกันอยู่ใน 3 นาที บางเรื่องมันต้องขยายเพิ่มจริงว่า ทีนี้เรามาวิเคราะห์จากตัวอย่างของเปรมชัยดูเนาะในกรณีที่เปรมชัยใช้ innovation ในธุรกิจของเขานะครับ สิ่งที่จะเจอคืออะไร เปรมชัยต้องใช้คนจำนวนมากที่เป็น specialist ด้วย หรือเป็นคนที่รู้เรื่องเฉพาะทางอ่ะอาจจะเป็นเรื่องการดีลกับลูกค้าการดีลเรื่องขอสินเชื่อธนาคารนู่นนี่นั่นนะครับ การใช้คนเกิดอะไรขึ้น จะมีการลาป่วย ลากิจ ลาคลอด ลานู่นนี่นั่นนะครับ มันเป็นข้อจำกัดของการใช้คนในการทำงานใน process แล้วช่วงเวลาล่ะ สืบเนื่องจากใช้คนนั่นแหละ มันก็ต้องได้แค่ช่วงเวลาที่ทำงาน ถ้าอยากได้ช่วงเวลาที่นอกเหนือเวลาทำงาน เปรมชัยก็ต้องจ้างเพิ่ม แล้วก็ต้องมี OT มีนู่นนี่นั่นสารพัดเลยครับ ช่องทางที่จำกัดนะครับ อย่างที่พี่ฮาร์ดบอกไปเมื่อกี้ ก็คือ ถ้ากรณีใช้เว็บไซต์ใช้แอป ก็ต้องมีพนักงานคอย standby คอย support ลูกค้า ถ้ากรณีเป็นสาขาก็ต้องมีพนักงาน standby ประจำสาขา สุดท้ายแล้วข้อจำกัดก็คืออยู่ที่ตัวคน ถ้าเปรมชัยใช้แพลตฟอร์มกับธุรกิจ ชีวิตเปรมชัยหรือธุรกิจของเปรมชัยจะต่างยังไง เปรมชัยมีแพลตฟอร์มของตัวเอง เหมือนเปรมชัยเป็นเจ้าของตลาด ทุกคนนึกภาพเจ้าของตลาดนะ หน้าที่ของเจ้าของตลาดคืออะไร คือการอำนวยความสะดวกให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่จะเข้ามาวางแผงขายของในตลาดของเปรมชัย และก็ลูกค้าของพวกเขาด้วย คือการเชื่อมต่อบริการของธนาคาร เพื่อให้ลูกค้านะครับจ่ายเงิน หรือว่ากู้เงินได้สะดวกผ่านแพลตฟอร์มของเปรมชัย รายได้ของเปรมชัยจะเป็น2ทางละ ทางแรกคือสินค้าที่เปรมชัยก็ไปเปิดร้านขายอยู่ในตลาดของตัวเองนั่นแหละ อีกทางหนึ่งคือค่าบริการของพ่อค้าแม่ค้าที่เข้ามาวางแผงขายในตลาดของเปรมชัย หรือพี่อาร์ตเรียกว่าค่าแผงนั่นเอง เพราะอะไรเพราะเปรมชัยลงทุนในการเพิ่มช่องทางในการรับชำระเงิน เพิ่มช่องทางในการจัดส่งสินค้า เพิ่มช่องทางนู่นนี่นั่นแล้วแต่เจ้าของแพลตฟอร์มจะคิดได้นะครับ พวกนี้หักเป็นค่าบริการของพ่อค้าแม่ค้าอยู่แล้ว ทุกแพลตฟอร์มมีเหมือนกันหมด และที่เด็ดสุดด้วยที่พี่ฮาร์ดอยากนำเสนอคือรายได้ไม่แค่เฉพาะของเปรมชัยนะ รายได้ของพ่อค้าแม่ค้าด้วย คือรายได้มันจะเติบโตแบบเส้นโค้งหรือ exponential ถ้าเทียบกับระยะเวลาคืออะไร คือช่วงแรกๆอ่ะมันจะเป็นคล้ายๆกับใช้ innovation ในการค้าขายหรือว่าในการให้บริการ แต่พอลูกค้าเริ่มติดตลาด แพลตฟอร์มเริ่มไปได้ดี รายได้มันจะพุ่งขึ้นเป็นเส้นโค้งเป็น exponential เดี๋ยวแพ้จะขึ้นรูปให้ดูในการแตกต่างระหว่าง innovation แล้วถูก disrupt ด้วยแพลตฟอร์ม หลักๆคือรายได้อ่ะมันจะพุ่งมากขึ้นโดยใช้ระยะเวลาเท่าเดิม เพราะว่ามันทำลายขีดจำกัดของขายได้ไม่รู้จบ แล้วก็ขยายได้ไม่รู้จบ แล้วลูกค้าของตลาดได้อะไร ลูกค้าก็จะได้โปรโมชั่นดีๆ ราคาที่ถูกลง แล้วก็จำนวนสินค้าที่มากขึ้น แล้วมีการเปรียบเทียบกับหลายๆร้านในสินค้าประเภทเดียวกัน เหมือนพวกแกไปช้อปปิ้งที่ Shopee Lazada นั่นแหละ เขาก็จะเอาสินค้าประเภทเดียวกันที่เราชอบหรือเราสนใจหรือเราต้องการจะซื้อจากหลายๆร้านมาเปรียบเทียบให้ดู แล้วก็มีโปรโมชั่นมาดูด้วย เพราะฉะนั้นในการใช้แพลตฟอร์มในโลกออนไลน์หรือ Digital Disruption นะครับ มันจะเป็น win-win 3 ปาร์ตี้เลย ก็คือเจ้าของตลาดเองหรือเจ้าของแพลตฟอร์ม พ่อค้าแม่ค้าที่ลงขายในแพลตฟอร์ม และลูกค้าหรือผู้บริโภคทุกคนนะครับ ก็จะได้ของที่ถูกลงได้ของไวขึ้น แล้วก็มีบริการจากภายนอกในกรณีที่เป็นของใหญ่ อาจจะผ่อนได้ อาจจะมีเงินกู้เพิ่มเข้ามาอยู่ในแพลตฟอร์มด้วย ถ้าพวกแกคิดไม่ออกแพลตฟอร์มคืออะไรเอาง่ายๆเนาะที่บ้านมี Netflix ไหม Netflix นั่นแหละแม่งคือแพลตฟอร์ม แล้วมันแพลตฟอร์มยังไงล่ะ มันก็แค่เปิดดูต่อเน็ตทีวีต่อเน็ตแล้วก็เปิดดูแล้วก็จบ จริงๆแล้วอ่ะ Netflix อ่ะคือร้านเช่าวิดีโอที่ใหญ่ที่สุดในโลก เมื่อก่อนเนี้ยรุ่นคุณพ่อคุณแม่รุ่นคุณตาคุณยายเราเช่าวิดีโอไงครับ ก็ไปร้านแล้วก็ไปเช่าวิดีโอมายืมดู 2-3 วันแล้วก็เอาไปคืนนึกออกปะมันจะมีข้อจำกัดเรื่องร้านเปิดร้านปิด มีคน standby ที่ร้านมีม้วนวิดีโอที่มันต้องจำกัดในหนังหนึ่งเรื่อง มีม้วนวิดีโอได้อาตีไป10ม้วนในกรณีร้านใหญ่ๆเนาะทีนี้ถ้ามา Netflix ล่ะ เขาต้องมีวิดีโอไหมไม่ต้องมีเขามีแค่ไฟล์ที่เป็นสตรีมมิ่งใครจะดูหนังเรื่องเดียวกันซ้ำๆในเวลาเดียวกันก็ได้ จะดูหนังกี่เรื่องก็ได้จำนวนหนังมีมาก เท่าที่ผู้ผลิตหนังจะเอามาลง Netflix คือเจ้าของตลาดนึกออกปะคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าคือคนที่ทำหนังแล้วมาลง Netflix คนที่เป็นผู้บริโภคคือพวกเรานั่นแหละที่เข้าไปดูนะครับ ความสะดวกของพวกเราคือไม่ต้องไปเดินไปเช่าวิดีโอข้างนอก ไม่ต้องไปร้านไปซื้อแผ่นซีดีแผ่น DVD อะไรมาเสียบแล้วมานั่งดู เราดูได้จากที่บ้านแบบสตรีมมิ่งเราก็ไม่ต้องเก็บแผ่นพวกนี้ให้มันรกบ้านด้วย สุดยอดไหมอันนี้คือแพลตฟอร์มร้านเช่าหนังที่ใหญ่ที่สุดในโลก ส่วน Google เป็นเจ้าของตลาดที่ชื่อว่า YouTube เจ้าของตลาดทำหน้าที่อะไรบ้าง เจ้าของตลาดทำหน้าที่เป็นช่องทางให้ยูทูบเบอร์มาเปิดช่องนำเสนอรายการนำเสนอคลิปวิดีโอดีๆ ให้พวกเราดูนั่นแหละ โดยปกติเวลาเราทำช่องลงทีวีแล้วกัน โอเคทีวีสาธารณะเนาะเราก็จะไปเช่าช่วงเวลาในหนึ่งช่วงเวลาของรายการทีวี อาจจะเป็น6 โมงเย็นจนถึง2 ทุ่ม แล้วเราก็ทำรายการลง แล้วเจ้าของบริษัทที่ผลิตรายการก็ต้องไปดีลกับทางสปอนเซอร์ หรือว่าเจ้าของผลิตภัณฑ์ตามท้องตลาดที่เขาขายพวกเรานั่นแหละ ตามท้องตลาดน่ะเอามาลงเป็นสปอนเซอร์ในรายการของเขา วันนี้นะครับ คนที่จะทำช่อง คนที่เป็นยูทูบเบอร์เราแค่สมัครทำช่องใน YouTube สิ่งที่ยากที่สุดคือการดิวเจ้าของผลิตภัณฑ์มาลง YouTube จัดให้เว้ย เราเป็นเจ้าของช่องเราก็ลงคอนเทนต์ที่มีสาระลงไป ส่วน YouTube ก็จะไปดิวเจ้าของผลิตภัณฑ์เอามาลงให้นะครับ ส่วนคนดูได้อะไร นอกจากสาระ นอกจากความสนุกในการดูคลิปใน YouTube แล้วนะครับ จริงๆไอโฆษณาที่มันขึ้นมา ถ้าเราสังเกตดีๆนะ มันไม่เป็นโฆษณา for sale เหมือนเมื่อก่อนแล้ว มันเป็นโฆษณาที่สนุก และที่สำคัญแม่งมีโปรโมชั่น เราได้ของดีราคาถูกอีกด้วย มันก็เป็น win-win 3ทาง คอนเซ็ปต์แพลตฟอร์มเลย รายได้ของยูทูบเบอร์รายได้ของ YouTube เจ้าของตลาด มันก็จะขึ้นแบบ exponential สังเกตดีๆนะครับ ที่วันนี้เราดูหลายๆคนที่เป็นยูทูบเบอร์แล้วมีรายได้มากๆอ่ะ มันเติบโตแบบ exponential ถ้าอยากรู้นะครับ เดี๋ยวไปดูอีกช่องหนึ่งที่พี่อาร์ตเปิดไว้ Creator Way ทุกคนไปดูได้นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ใครมีคำถามนะครับ ฝาก คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ พี่อาร์ตจะบอกก่อนนะครับ ถ้าคอมเมนต์ใน YouTube พี่อาร์ตจะตอบเร็วกว่าใน Facebook เนาะ เพราะฉะนั้นฝากไว้ใต้คลิปดีกว่า จะได้รู้ว่าเรื่องอะไรด้วยนะครับ และขอคนละ1ไลค์1แชร์ เป็นกำลังใจให้คนในคลิปด้วยนะครับ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย